ไม่เอา ไม่เอา ไม่ทะเลาะกัน ห้ามทะเลาะกัน และพี่เปามานอนสบายอารมณ์เลยอ่ะพี่เปา เออ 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 พี่โน พี่เปามาหาเรื่องเลยนะวันนี้ พี่เปาแอบมานอนบ้านพี่เอ็มเลย แล้วเป็นไง ต้องมานั่งทะเลาะกัน นี่ นี่ นี่เจ้าแม่ นี่เจ้าแม่ อยู่ชั้นหนึ่ง ชีอยู่ชั้นสองค่ะ ดูนะคะ ดู ดู ไม่เคยดีกันเลย แต่ถ้าหนุ่มๆมาบ้านเมื่อไหร่นะ ไม่เคยทะเลาะกับหนุ่มๆเลย อยู่กันแค่เนี้ย อยู่กันแค่เนี้ย ต้องมาทะเลาะกัน มีกันแค่นี้ มีกันแค่นี้ต้องทะเลาะกัน ดู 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 ดูนะคะ เพื่อนๆ ดู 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 ดูมาก ดู สุดยอดทั้งคู่